กินแล้วก็ได้ ยัดทุเรียนเลยอ่ะ
ใช่
100 โล
โอ้เดี๋ยวก็400คนพัน
เงาะจากไหนคะนี่
เมื่อเมืองกาญเนี่ยครับ
เฮ้ย
เงาะการเหรอคะ
หวานอ่ะ
อ๋อเงาะของการ
เมืองการ
อืม
เงาะเมืองการ เมืองการปลูกเงาะได้ด้วย
เยอะมาก
เยอะใช่ไหมคะ
เงาะทุเรียนเยอะมาก
เฮ้ยหวานอ่ะ
บอกอ๋อ โลเท่าไหร่คะนี่
โลละ100
โลละ100
กินกันได้
ไอ้นี้
เราเลือกได้ไหม
ได้ครับ
จะเลือกทำไม
เลือกแหละ
เลือกได้เลือกได้ด้วย
ว่าให้พี่เขาเลือกให้เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เอาถุงละโล2 โล
ได้
หวานอ่ะ
พี่ไม่ต้องเอาไม้ท่อนมันไปเยอะมันหนัก
เดี๋ยวก็ตัดไปแค่
<laughs> หนูไม่กินกิ่งมันนะหนูกินแต่ลูกมัน <laughs>
อันนี้คืออะไรเป็นผลไม้อะไรเนี่ย
รถแห่ด้วยได้ครับ
รถแห่คือยังไงเนี่ยคือ
ไม่มีผลไม้ก็ทำเป็นแห่เครื่องเขียนยกลง
ใช่เหรอ อยู่เมืองกาญเนี่ย นี่ ก็คือหลังจากเราไม่มีแห่ ก็คือมาขายผลไม้
อ๋อ
เออไอเดียดีอ่ะ
ใช่เราก็สงสัยอยู่ว่าคืออะไรผลไม้รถแห่
เออไอเดียพี่แกดีมากเลยเนี่ยเฟซตัวนี้เลยป่ะ
อ๋ อ
ใช่ครับ
นี่ครับเขตเมืองกาญนะครับ FC ใครที่อยากได้รถแห่นะครับก็
ก็คือรถแห่ทองผาภูมิเนี่ยเหรอ
ครับผม
อ๋อ นี่ชื่อรถแห่เลย
อยากเห็นเลยรูปแบบที่
ยกลงหมดครับ ตอนนี้ไว้ใช้เฉพาะที่
อืมดูอ่ะ พี่เขาไอเดียดีมากเลยนะ เดี๋ยวต้องไปดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อน
จริงๆแล้วมันมีตู้อีก
แต่ว่าเขาไม่ได้ไอ้นี่ไงเขาใส่แบบลำโพง เออปั้นแบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยอ่ะเออ
อืม นี่
อันนี้ออกแบบมันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเสียงรถด้วยหรือเปล่า
ใช่
ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยพี่
รูปเรียก
นี่
ตู้เบส
เป็น เครื่องเสียงไฟเครื่องปั่นหรือว่าไฟดีซีครับ
เครื่องรถนี่แหละ
แบตรถ อ๋อ
แรงรถเลย
เครื่องเสียงแบตรถ โอ้โห
ใช้แบบแปลงเลย
เล่นดนตรีสดได้ด้วย
ได้เลย
แล้วตู้เบสมีข้างหน้าอยู่ไหม
มันมีข้างล่างครับแยกลงครับ มันเป็นตู้ต่างหากเลย
ทางข้างหลังแค่นี้
ครับ
ข้างหน้าก็คือแค่นี้
ครับ
ส่วนกลางก็คือนั้นตัวหน้า แล้วก็หันไปข้างหลัง
ได้
ต้องไปกดดูแล้วเนี่ยรถแห่เนี่ย
ต้องเข้าไปดู
เออ
อะไรรถแห่ทองผาภูมิ
ออกไอเดีย
เราเอาพวกนี้ช่องพันที่เราช่อง
รับซื้อและจำหน่ายผลไม้สดทุกชนิด
ออกไอเดียดีมากเลยเนี่ย
เอ้า ทำไมพี่บอกว่าผลไม้สดทุกชนิดทำไมมีแต่เงาะอ่ะ
ทำทุกอย่างไง
อ๋อเวลาเป็นหน้ามันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
<laughs> งาไม่ใช่หน้ามันแล้วก็ขายผลไม้อื่นถ้าไม่มีงาน
อ๋อ ไม่ใช่หน้าเงาะ มีผลไม้ตัวอื่นก็เอาผลไม้อื่นขาย
อันนี้ถ้าอยู่เขตเมืองกาญนี่ไปทางไหนบ้างอยู่ตรงนี้ตลอด หรือว่าเราเร่ไปเรื่อย
ก็อยู่ ทำม่วง
มีพระ
ก็จะต้องที่จริงๆแล้วมีช่องคัน ตอนวันนี้ไปออกขี้ยางคัน
ไปออกขี้ยางด้วย
ที่ยาง
ไปวิ่งขี้ยางด้วย
เนี่ย
ก็วิ่งขี้ยางไง
มันเป็นรั้ว มันคล้ายๆทำเวทีได้อะ
อ๋อไอ้นั้นรถรั้วอีกคันหนึ่ง
มันเป็นแบบ ทำเป็นรถทึบไง
ดูพี่แกไอเดียดีมากเลยนะ
โอ้โห
อันนี้เงาะของเมืองกาญ
แต่เขตบ้านผมไม่มีตรงนี้นะ เนี่ย เขตบ้านผมไม่มีตรงนี้นะ
ทำลง
ทำโล่งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะยิงตู้
ครับ
เบสไปหน้า แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะ
ได้
กลางถุงให้หน่อย
แต่ละ พื้นที่ไม่เหมือนกันนะ นี่แกก็ออกไอเดียแกก็ใส่
อยากซื้อเพิ่ม
ยกหัวได้นะครับ ในแบบยกหัวได้
อยากจะเอากลับ จะกลับสุรินทร์นู่นเลยเนี่ย
ข้างบนมี เหยียบได้ด้วยเหรอ ข้างบนนี่เหยียบได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ พื้นเลข
ผืนเลน คือคนไปเต้นได้ด้วยหรือยังไง
ได้
โอ้ เป็นเวที
ทำไมลูกแดงมันถึงได้เยอะกว่าลูกเขียวอ่ะ
เป็นเวที
ช่วงนี้มันขึ้น
เมืองกาญครับแถวเมืองกาญเราอยู่ตรงไหนไม่รู้แถวปตท.ก็เลยเห็นรถผลไม้ โอ้ไอเดียดีมาก
พี่ปลูกเองหรือพี่รับเข้ามา
รถแห่
รับเข้ามาหรือปลูกเองครับ หรือนึกว่าปลูกสวนเอง
อันนี้ยังเปิดฟังได้ใช่ปะ พี่มีรูปอะไรให้ผมดู
เนี่ยปกติถ้าเล่นก็จะเล่นแบบนี้นะครับ
โอ้โห ก็เข้าไปดูในเพจแล้วกันก็ลงด้วยใช่ไหม
ได้
อ๋อเหรอ สุด
พี่ว่าของ
ใช้งานได้ด้วย
พอแต่คนที่บ้านด้วย
แห่ได้ด้วย
อยากไปฝากที่บ้านมันสดดีไง เห็นแบบนี้แล้วมันสด
เงาะก็หวาน
แฟนบอกตั้งแต่ขาไปแล้ว
เดี๋ยวกลางคืนแกก็
ว่าเห็นเงาะเงาะหนูบอกใช่เหรอ
โอ้โห น่าจะมีตู้ข้างบนอีก นี่บันไดแกขึ้นไป แกทำบันได ขึ้นไปข้างบน
ร้องหรือเปล่าไม่รู้นอนอยู่หน้ารถคนเดียวนะ
ไอ้นี่ใช่ไหมบันไดขึ้นไปข้างบนนี่
ครับ
ตัวเล็ก
โอ้โหสุดยอดไอเดียดีมากเลย
นอนอยู่หน้ารถคนเดียวก็ได้
ไอ้นี่พอเราจะเก็บปุ๊บ จับโยนจับโยนจับโยนปิด ฝนตกปิดผ้าม่านโอ้
อันนี้โล3กว่านี่
ครับ
ใช่ไหม
ไอเดียสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลย ขายของก็ได้นี่แหละครับ
นี่คันนี้มันจะเปิดเป็นเวทีได้เวลาเปิดออกข้างได้เลย
เฮ้ย อู้
แต่วันนี้ไปส่งที่ยาง
คันนี้นะ
ครับ อันนี้มันจะเปิดแป้งออกไปข้างทำเป็นเวทีได้หมดเลยเป็นหลังคา
โอ้โห มีสองคัน ระบบเวทีเครื่องเสียงด้วย
ครับ
โอ้โหเมืองกาญครับของดีของเมืองกาญใครก็สนใจสอบถามได้ในตามนี้ เราพอดีเรามาเจอไง ก็เลยว่าเอ๊ะอะไรรถแห่ผลไม้ ผลไม้สดรถแห่ก็เลยผมผ่านไปแล้วแหละไปส่งของเสร็จแล้ว ก็เลยกลับมา ตู้เบส ดอกอะไรครับพี่
ด้วยแหละอันนี้เลือกเอง
8 ครับ
18โอ้โห
อันนี้150
แล้ว power พี่ไว้ตรงไหนอะ
เป็น350
power ไว้ตรงไหนอะ
power เอาไว้ข้างนอกครับเอาไว้หน้า
อ๋อแต่เราถอดออกใช่ป่ะ
เวลาถ้าแล้วเราตู้เบสใหญ่เราต้องเอา power อีกตัวหนึ่งลง
อ๋อ
ถ้างานเล็กๆก็ใช้ตัวเล็กเนี่ย
เป็น power บ้านหรือว่า
ใช่
power บ้านดอกบ้าน
ใช่
แต่ใช้ไฟตัวไหนเครื่องปั่นหรือว่ายังไง
ใช้อันนี้ก็ได้
DC ก็ได้โอ้โหสุดจัด
ได้
ของผมไม่มีอะไรหรอกมีแค่นั่นแหละเสียงกลางบนหัวแค่นั้นแหละ ไปแล้วครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเมืองกาญนะครับเมืองกาญใครต้องการรถแห่ก็นี่ตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เดี๋ยวเราไปนอนกันธรรมกานู่นแหละไม่รู้ว่าตรงไหนยังไม่ถึงพิกัดเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
พรุ่งนี้ก็จะลง